สวัสดีครับจากเพจเครื่องมือช่างครับวันนี้นะครับผมมีสินค้าตัวใหม่ล่าสุดมาแนะนำลูกค้านะครับตัวนี้นะครับเป็นชุดตู้เชื่อมนะครับเป็นยี่ห้อของ Spapk ตัวนี้นะครับสองปุ่มปรับสองหน้าจอนะครับ หกร้อยห้าสิบแอมป์นะครับสองปุ่มปรับสองหน้าจอมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สายเชื่อมสิบเมตรสายดินนะครับสามเมตรลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับแจ้งเตือนลูกค้านิดนึงนะครับช่วงนี้มีมิจฉาชีพหลอกโอนหลอกให้ลูกค้าโอนเงินก่อนอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับ ทางเพจของเราบริการเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวไม่มีบวกเพิ่มนะครับถ้ามีคนโทรหาหรือทักแชทหาให้โอนเงินก่อนอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับเป็นมิจฉาชีพแน่นอนครับ มาดูอุปกรณ์ของแถมที่ลูกค้าจะได้อีกทีหนึ่งนะครับ ลูกค้าก็จะได้นะครับจะมีหน้ากากแปลงข้อนะครับตัวนี้เป็นใบรับประกันสินค้าของเรารับประกันหนึ่งปีเต็มสิบห้าวันมีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้านะครับสายเชื่อมยาวสิบเมตรถุงมือหนังนะครับ สายดินสามเมตรมาดูตัวเครื่องนะครับตัวนี้จะมาใหม่ล่าสุดนะครับหกร้อยห้าสิบแอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นหกร้อยห้าสิบแอมป์นะครับตัวนี้ ส่วนฝั่งตรงนี้จะเป็นปุ่ม เอ อาร์ ซี Force นะครับจะมีสี่ร้อยห้าสิบนะครับ เวลาเราเชื่อมนะครับเราก็ปรับ ตามกระแสไฟเลยนะครับตัวนี้จะละลายลวดนะครับเป็นปุ่มละลายลวดของเราใช้งานได้จริงนะครับสองปุ่มปรับนะครับตัวนี้เป็นปุ่มกระแสไฟนะครับตัวนี้เป็นปุ่มละลายลวดหรือว่าเวลาเชื่อมครั้งแรกจะ spark ง่ายนะครับ กระแสไฟนี้หกร้อยห้าสิบแอมป์เต็มเลยนะครับ มาดูตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องก็จะมีหน้ากากกันกระแทกหน้าหลังให้อย่างดีนะครับ มีหูจับหูหิ้วน้ำหนักอยู่ที่ สามถึงสี่ กิโลนะครับ ด้านข้างจะเป็นยี่ห้อของ Spapk นะครับตัวนี้เป็นเทคโนโลยี Japan เลยนะครับ ด้านหลังจะมีพัดลมตัวใหญ่เชื่อมได้ทั้งวันไม่มีคำว่าตัดนะครับดูนะครับพัดลมตัวใหญ่มาก มีระบบสำรองไฟห้าวินาทีนะครับปิดสวิตช์เครื่องก็ยังทำงาน รุ่นนี้เป็นอินเวอร์เตอร์เสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับใช้งานได้เลยนะครับวันนี้ผมจะมาทดสอบสายเชื่อมยาวสิบห้าเมตร ตัวนี้นะครับสายยาวสิบห้าเมตรให้ลูกค้าดู กระแสไฟนะครับปรับเอาที่ ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มละลายลวดนะครับหรือว่าปุ่ม เอ อาร์ ซี Force แล้วก็ปรับอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบหกนะครับเอาประมาณนี้นะครับ เชื่อมลวด ใหญ่ยาวาต้าสี่มิลให้ลูกค้าดูเลยนะครับ อ่าเอาเลยครับ ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมเหล็กและสแตนเลสได้เลยนะครับเป็นสองระบบสองหน้าจอตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้เป็นลวดใหญ่ยาวาต้าสี่มิลนะครับเชื่อมให้ลูกค้าดู รุ่นนี้นะครับสามารถเชื่อมเหล็กและสแตนเลสได้นะครับสินค้าของเรานะครับเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวเท่านั้นนะครับห้ามโอนเงินให้ใครโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้ามีใครทักแชท add ไลน์หาหรือหลอกโทรหาให้โอนเงินก่อนอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับทางเพจของเราเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวเท่านั้น มาดูกระแสไฟนะครับกระแสไฟสามร้อยสามสิบหกตัวนี้เป็นปุ่มละลายลวดนะครับอ่าปุ่มละลายลวดส่วนกระแสไฟสี่ร้อยเจ็ดสิบหกคงที่นะครับ เราไม่ได้ปรับแต่งกระแสไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ เชื่อมกันให้ลูกค้าดูกันสดๆเลยนะครับ สายเชื่อมยาวสิบเมตรเราแถมให้เลยนะครับสายดินสามเมตร ตัวนี้ลากสายยาวสิบห้าเมตร เชื่อมสายเชื่อมลวดใหญ่ยาวาต้าสี่มิลให้ลูกค้าดูนะครับ ดูกระแสไฟนะครับ แรงสุดๆเลยนะครับตัวนี้มาใหม่ล่าสุดหกร้อยห้าสิบแอมป์ยี่ห้อของ Spapk นะครับ มาดูรอยเชื่อมกันใกล้ๆนะครับตัวนี้ไฟจะแรงขนาดไหนนะครับ ดูรอยเชื่อมนะครับสวยงามมากครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปใต้โพสต์ได้เลยนะครับขอบคุณครับ